โปรล้อสวยทรงสวยช่วงล่างดีตามสไตล์นะแป๊ะเลยนะครับ ใช้เงินดาวน์ออกรถพร้อมแต่งเพียง 257,000 บาท ยกเจ้าลำนี้ไปได้เลยนะครับ เรามาดูแต่งอะไรนะครับ ล้อเป็นงานของ Pro Max TE 37ขอบ 18 ดำเงาหยอดแดง อันนี้มีให้เลือกหลายสีนะครับ รัดด้วยยาง Nitto SD 420 265 60 18 นะครับ ทุกลำออกจากฟาร์มตั้งศูนย์ถ่วงล้อเรียบร้อยนะครับ ช่วงล่างเปลี่ยนเป็นโช้ค Profender 4 ต้นพร้อมสปริงโหลด step โหลดหน้าลงนิ้วครึ่งหลังลง 2 นิ้วนะครับข้างหน้าเป็น Queen Series ปรับได้ 16 ระดับ ปรับองศาด้วยปีกนกคู่หน้าของ Profender แล้วก็เสริมด้วยลูกหมากกันโคลงคู่หน้าคู่หลังของ KM นะครับโช้คหลังนะครับเป็น piggyback sub แข้งปรับได้ 8 ระดับพร้อมลูกหมากกันโคลงคู่หลังของ KM นะครับพร้อม wrap สติกเกอร์ครึ่งคันเกรดพรีเมียมดำมันเงานะครับพร้อมลงเล่มเรียบร้อยนะครับพร้อมฟิล์มนาโนเซรามิกของ Ultimate รับประกัน 10 ปี พร้อมกันสาด4บานนะครับชุดคอนโซล 5 ชิ้นเปลี่ยนใหม่เป็นหนังดำเกรดพรีเมียมนะครับเดินด้วยด้ายเทาเหมือนกับคอนโซลนะครับพร้อมพรม 6D ปูให้ทั้งลำนะฮะมีดำได้ดำดำได้แดงแล้วก็ดำได้ครีมนะครับแล้วก็เอาพรมจากโรงงานใส่ทับอีกทีนะครับด้านหลังเนี่ยของเดิมที่ถอดออกมาชุดโช้คปีกนกกันโคลงสปริงคืนท่าน FC ไปนะฮะเสริมใหม่ช่วงล่างแน่นๆจัดเต็มระบบนะครับดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นเลยนะฮะใช้งานได้จริงนะครับทุกชิ้นงานรับประกันนะแป๊ะเป็นคนดูแลและตรวจสอบ QC เองครับน้าแป๊ะมาย้ำโปรล้อสวย ทรงสวยยางดีตามสไตล์น้าแป๊ะนะครับ ใช้เงินดาวน์ออกรถพร้อมแต่งเพียง 257,000 บาท ยกลำนี้ไปได้เลยนะครับ ช่องทางติดต่อน้าแป๊ะ 099-515-9263 Line ID PAE 6586 ครับเนี่ยน้าแป๊ะฝากไว้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ